เอาวันนี้นะครับเราจะพูดถึงเรื่องของขนาดยางยางเสือหมอบนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับในช่วง สิบ กว่าปีที่ผ่านมานะครับผมไอ้สิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าใครๆจำได้นะขี่จักรยานยุคเดียวกันกับผมเนี่ยนะก็จะพบว่าจักรยานสมัยก่อนนะใช้หน้ายางความกว้างแค่สิบเก้า แล้วสักพักนึงก็มา ยี่สิบเอ็ด แล้วสักพักนึงก็มา ยี่สิบสาม และตอนที่ช่วงใช้ความกว้าง ยี่สิบสาม มิลเนี่ยนะมันมีการถกเถียงกันว่าแบบเฮ้ยมันจักรยานมันเริ่มช้าลงนะเรากลับไปใช้ ยี่สิบเอ็ด กันไหมอะไรเงี้ย ยี่สิบเอ็ด แล้วมันเออมันเร็วกว่านะเราเติมลมยางซัดเข้าไป หนึ่งร้อยยี่สิบ เลย หนึ่งร้อยยี่สิบ เลยแล้วเราก็แบบว่าเอ้ยเราก็แบบรู้สึกว่าเออยางมันกลิ้งดีกว่านะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกได้คือมันแข็งกว่าเชื่อไหมหลังจากนั้นเนี่ยนะแบบอยู่ดีๆมาตอนไหนก็ไม่รู้ทุกคนเปลี่ยนมาใช้ ยี่สิบห้า หมดแล้วเพราะว่าเราเพียงบอกว่าโปรมันใช้ ยี่สิบห้า นะครับแล้วก็แห่กันมาใช้ ยี่สิบห้า นะครับตอนนั้นก็มีความพยายามเปลี่ยนจาก ยี่สิบสาม เป็น ยี่สิบห้า ปรากฏว่าพอเปลี่ยนมาใช้ ยี่สิบห้า แล้วปรากฏว่ายางมันติดที่ไอ้ตรงตะเกียบของเราติดที่ไอ้ chainstay หลังของเรามันติดนิดๆหน่อยมันสีๆนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับพอผ่านยุคช่วงนั้นมาเนี่ยนะก็กลายเป็นว่าทุกคนมาใช้ ยี่สิบแปด นะครับตอนนี้ ยี่สิบแปด กลายเป็นมาตรฐานไปแล้วนะครับและเร็วๆนี้นะครับก็ สามสิบ นะครับจะกลายเป็นมาตรฐานใหม่อีกเหมือนกันนะครับผมถามว่าทำไมจากอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะคนถึงใช้แม้แต่นักแข่งเองเนี่ยนะถึงใช้ยางที่แบบว่าจากแคบๆเนี่ยขึ้นมากว้างขึ้นกว้างขึ้นกว้างขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะครับสาเหตุเป็นเพราะสองสิ่งนะครับผมอย่างที่หนึ่งเนี่ยนะครับเพราะว่ายางที่หน้ากว้างกว่าเนี่ยนะครับมันสามารถรับแรงกระแทกได้ดีกว่านะครับเพราะว่ามันมีตัว contact patch ที่มันมากกว่านะครับพอ contact patch ที่มันมากกว่าเนี่ยมันก็ใช้ลมยางที่น้อยกว่าได้นะครับก็เป็นสูตรการหา pressure ธรรมดานะเอา pressure คูณด้วย area เนี่ยนะมันก็จะได้ force ขึ้นมาใช่ไหมก็จะสามารถรับแรงกระแทกได้ดีขึ้นนะครับเพราะมันให้ตัวได้มากขึ้นนะครับเราก็รู้สึกสบายนะครับสบายมือนะครับสบายก้นเพราะมันรับแรงกระแทกเข้าไปแล้วในส่วนนี้นะครับกับอย่างที่สองนั่นเองนะครับพอ contact patch มันมากกว่าใช่ไหมมันก็ทำให้การยึดเกาะกับถนนเนี่ยมันดีขึ้นนะครับผมเวลาเราเข้าโค้งเข้าโค้งอะไรเงี้ยนะมันก็จะรู้สึกว่ามีความมั่นใจมากขึ้นนะครับมันจะไม่เหมือนยางหน้าแคบๆที่แบบว่าเออถ้าเกิดว่าเราผิดไปนิดเดียวนะครับไปสะกิดฝุ่นเศษฝุ่นนิดเดียวใช่ไหมปุ๊บเนี่ยนะเราก็ bye bye เลยนะครับผมไอ้ตัวนี้ถ้าเกิดเราไปสะกิดเศษฝุ่นขนาดเท่าๆกันอย่างเงี้ยนะครับยังมี traction มากกว่านะครับหน้าสัมผัสยางมันก็ยังมากกว่าอันนี้นะครับเป็นสองสาเหตุหลักๆนะครับที่โปรเอามาใช้กันอ่ะอย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าชอบคอนเทนต์อย่างนี้นะครับกดไลค์กด subscribe และกดสั่นกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ครับ